ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่เพิ่งจะกลับมาร้อนแรงอีกครั้งนะคะ ข้อมูลที่เราจะดูกันวันนี้ก็มาจากหลาย ๆ แหล่งข่าวในช่วงไม่กี่วันมานี้เลย โดยเฉพาะเอ่อสถานการณ์ล่าสุดนะวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เราจะมาเจาะลึกกันถึงเอ่อข้อตกลงหยุดยิงล่าสุด สรุปความเสียหายที่เกิดขึ้น แล้วก็เปรียบเทียบข้อมูลที่ออกมาจากทั้งสองฝั่งที่ดูเอ่อจะไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่ มาเริ่มกันที่เรื่องการหยุดยิงก่อนเลยดีกว่าค่ะ มีการประชุมสำคัญที่มาเลเซียไปเมื่อวานนี้เองใช่ไหมคะ วันที่ ยี่สิบแปด นายกอันวาอิบราฮิมเป็นคนกลาง ผลเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมก็ผลการประชุมที่มาเลเซียก็ออกมาเอ่อดูดีนะครับ คือมีการตกลงหยุดยิงทันทีเลยแบบไม่มีเงื่อนไขด้วย มีผลตอนเที่ยงคืนวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ที่น่าสนใจก็คือมีทั้งสหรัฐแล้วก็จีนเข้าร่วมในการพูดคุยครั้งนี้ด้วยนะครับ ข้อตกลงหลักๆก็คือกลับมาเปิดช่องทางสื่อสารระดับสูงกันอีกครั้ง แล้วก็เอ่อสร้างกลไกติดตามการหยุดยิงด้วย ตอนแรกก็มีแผนนะครับว่าจะให้ผู้บัญชาการทหารในพื้นที่เขามาเจอกันวันนี้เลยวันที่ ยี่สิบเก้า แล้วก็จะมีการประชุมคณะกรรมการเขตแดนร่วม หรือ เจ บี ซี วันที่ สี่ สิงหาคมที่กัมพูชา
อืม ฟังดูก็เหมือนจะมีความคืบหน้าดีนะคะ แต่พอถึงวันนี้จริง ๆ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมแล้วเนี่ย การหยุดยิงมัน เออมันเป็นไปตามนั้นจริงหรือเปล่าคะ
ครับ คือตรงนี้แหละครับที่เอ่อข้อมูลมันเริ่มไม่ตรงกันแล้ว ทางฝ่ายไทยเนี่ยก็กล่าวหาว่าทางกัมพูชาละเมิดข้อตกลงหลายครั้งเลย ตั้งแต่หลังเที่ยงคืนมาจนถึงเช้านี้ กองทัพไทยก็ระบุว่ามีการตอบโต้ไปตามสมควรเพื่อป้องกันตัวเองนะครับ แต่ว่าทางกัมพูชาโดยโฆษกกระทรวงกลาโหมเขาก็ออกมาปฏิเสธทันที บอกว่าไม่มีการสู้รบอะไรเลยหลังเที่ยงคืน ทหารกัมพูชาก็ยังอยู่ในที่ตั้งปกติ แล้วการประชุมผู้บัญชาการทหารที่วางแผนไว้สำหรับวันนี้ เอ่อก็ดูเหมือนว่าจะถูกเลื่อนออกไปก่อนแบบยังไม่มีกำหนดเลยครับ
อ้าวเหรอคะ
ครับ จุดที่น่าสนใจมากๆ คือ แม้ว่าจะเพิ่งมีข้อตกลงอย่างเป็นทางการไปแท้ๆ แต่เรื่องเล่าจากสองฝั่งมันต่างกันเลย มันสะท้อนว่าความไม่ไว้วางใจกันมันยังเอ่อยังอยู่ลึกๆนะครับ
โห สถานการณ์ดูเปราะบางมากจริง ๆ ค่ะ แล้วเรื่องผลกระทบเรื่องความสูญเสียล่ะคะ ข้อมูลตรงนี้เป็นยังไงบ้าง มีการสรุปตัวเลขความเสียหายไว้บ้างไหมคะ
ครับ เรื่องความสูญเสียนี่เอ่อหนักหนาเอาการครับ ทั้งผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ที่ต้องพลัดถิ่น แหล่งข่าวหลาย ๆ ที่รายงานตัวเลขผู้เสียชีวิตรวม ๆ กันอย่างน้อย ๆ ก็ สามสิบแปด รายแล้วนะครับ ส่วนใหญ่เป็นพลเรือนด้วย ตัวเลขอาจจะต่างกันบ้างเล็กน้อยในแต่ละแหล่งข่าว อย่างวิกิพีเดียเขาก็ระบุว่ามีทหารไทย สิบเอ็ด นาย พลเรือนไทย สิบสาม คน ส่วนฝั่งกัมพูชาก็มีทหาร หก นาย พลเรือน แปด คน
อืม ค่ะ
ที่น่าเป็นห่วงมาก ๆ ก็คือจำนวนผู้พลัดถิ่นนี่แหละครับ รวม ๆ ทั้งสองฝั่งเนี่ยอาจจะสูงถึงสามแสนคน หรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำแล้วก็มีรายงานว่ามีการโจมตีเป้าหมายที่ไม่ใช่ทหารด้วย อย่างเช่นโรงพยาบาล ปั๊มน้ำมัน นอกจากนี้ก็มีข่าวการเสียชีวิตของผู้บัญชาการระดับสูงของกัมพูชาด้วยนะครับ คือพลตรีดวงซอมเนียง หรือบางแหล่งก็เรียกว่าพลเอกสเรดี ซึ่งเป็นผบกองพลที่ เจ็ด
โห ตัวเลขเกือบ สี่สิบ คนในเวลาไม่กี่วัน ส่วนใหญ่เป็นพลเรือนอีก น่าเศร้ามากเลยนะคะ
ครับ มันแสดงให้เห็นเลยว่าผลกระทบมันรุนแรงมากจริง ๆ นอกเหนือไปจากการปะทะกันของทหาร
ค่ะ แล้วที่บอกว่าข้อมูลขัดแย้งกันเนี่ย นอกจากเรื่องการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงแล้ว เหมือนจะมีประเด็นเรื่องเออสงครามข้อมูลข่าวสารด้วยใช่ไหมคะ ตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่เลยครับ ชัดเจนมากว่าตอนนี้มันมีการสู้กันด้วยข้อมูลข่าวสารควบคู่ไปกับการสู้รบจริง ๆ ทางฝ่ายไทยเองก็มีการเปิดตัวแคมเปญ แฮชแท็ก truth from Thailand นะครับ เพื่อตอบโต้สิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นข่าวปลอม หรือข้อมูลที่บิดเบือนจากฝั่งกัมพูชา อย่างเช่นข้อกล่าวหาเรื่องการใช้อาวุธเคมี หรือการนำภาพเก่าๆจากเหตุการณ์อื่นมาใช้อะไรทำนองนี้ครับ แต่ละฝ่ายก็ต่างกล่าวโทษกันไปมาว่าเป็นฝ่ายเริ่มยิงก่อนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม
อือหือ
ซึ่งจริง ๆ มันก็มีปมเรื่องเขตแดนที่มีมานานแล้ว บวกกับเหตุการณ์ล่าสุดเรื่องทุ่นระเบิดที่ระเบิดขึ้นมาอีก คือประเด็นสำคัญมันกลายเป็นว่า ข้อมูลข่าวสารเองก็กลายเป็นอีกสมรภูมิรบหนึ่งไปแล้วทำให้การจะเข้าใจสถานการณ์จริง ๆ มันเอ่อยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีกครับ
สรุปแล้วก็คือมีข้อตกลงหยุดยิง แต่ก็ยังมีการกล่าวหากันไปมาว่ามีการละเมิดอยู่ ความสูญเสียก็มีมากโดยเฉพาะพลเรือน แล้วข้อมูลก็ยังสับสน ตกลงแล้วภาพรวมตอนนี้มันหมายความว่ายังไงต่อไปคะเนี่ย
ครับ ก็หมายความว่าหนทางไปสู่สันติภาพที่มันยั่งยืนจริง ๆ เนี่ย มันยังซับซ้อนแล้วก็เอ่อท้าทายมาก ๆ ครับ ข้อตกลงหยุดยิงที่มีนานาชาติอย่างมาเลเซียสหรัฐจีนเข้ามาช่วยเป็นคนกลางเนี่ย ถือเป็นก้าวสำคัญนะครับ อันนี้ต้องยอมรับ แต่ว่าความไม่ไว้วางใจระหว่างกันมันยังคงฝังรากลึกอยู่จริง ๆ เห็นได้ชัดเลยจากรายงานที่ขัดแย้งกันทันทีหลังจากข้อตกลงมีผลบังคับใช้ เพราะฉะนั้นการประชุมคณะกรรมการเขตแดนร่วมหรือ เจ บี ซี ที่จะมีขึ้นในวันที่ สี่ สิงหาคมนี้ก็เลยยิ่งมีความสำคัญมาก ๆ เลยครับ แต่การจะไปแก้ไขปมขัดแย้ง ทั้งเรื่องเก่าแก่ในประวัติศาสตร์ แล้วก็เรื่องความขัดแย้งระลอกล่าสุดนี้ คงจะเป็นเรื่องที่เอ่อท้าทายมาก ๆ ครับ
ค่ะ เป็นสถานการณ์ที่ซับซ้อนจริง ๆ นะคะ มีทั้งรากเหง้าทางประวัติศาสตร์ที่ลึกซึ้ง แล้วก็ผลกระทบที่น่าเศร้าในปัจจุบัน วันนี้เราก็ได้คุยกันถึงรายละเอียดของการหยุดยิง ความสูญเสีย แล้วก็รายงานที่ขัดแย้งกันจากทั้งสองฝ่าย
ครับ มีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจ น่าจะทิ้งท้ายให้ขบคิดกันต่อนะครับ คือแม้ว่าการไกล่เกลี่ยครั้งนี้มาเลเซียจะเป็นตัวหลักใช่ไหมครับ แต่หลายแหล่งข่าวก็ชี้ให้เห็นถึงการมีส่วนร่วมของมหาอำนาจด้วย ทั้งสหรัฐอเมริกา อย่างเช่น มีข่าวเรื่องคำขู่กำแพงภาษีจากทรัมป์แล้วก็จีนที่ก็เข้ามาร่วมด้วยเหมือนกันคำถามที่น่าคิดต่อก็คือว่า แล้วผลประโยชน์และอิทธิพลของมหาอำนาจเหล่านี้เนี่ยอาจจะส่งผลต่อการแก้ไขความขัดแย้งในภูมิภาคนี้ ในระยะยาวยังไงบ้าง นอกเหนือไปจากการแค่ให้มีการหยุดยิงกันในระยะสั้น ๆ ตอนนี้ อันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่เราต้องจับตาดูกันต่อไปครับผม